สวัสดีครับผมครับชาวราศีธนูหลังจากดาวพฤหัสย้ายนะ ยี่สิบ พฤศจิกาตามหลักโหราศาสตร์สากลดวงดาวจริงบนท้องฟ้าเกิดอะไรขึ้นบ้างชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าดาวเจ้าตัวเนี่ยคือเป็นดาวพฤหัสอยู่แล้ว นะครับเขาเรียกว่าเป็นนักแข่งขันชาวราศีธนู นักคิดนักแข่งขันนักวิ่งเต้นนะ นะเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับนะ ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ มีดาวพฤหัสครองเรือนเป็นเจ้าเรือนอยู่แล้วโดยปกติ นะครับเมื่อดาวพฤหัสดาวเจ้าตัวย้ายไปอยู่ในภพการเงินโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับนะครับดีไปหมดครับถึงจะเป็นนิดก็แล้วแต่นะครับการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะราศีธนูนะครับถ้าเป็นนักแก้ไขนักแก้ไขปัญหาเป็นคนเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขต่างๆนะถือว่าดีไปหมดนะครับราศีธนูเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วล่ะครับนะ นะหลังจากดาวพฤหัสย้ายไปแล้วสี่เดือนกว่าๆเนี่ยถือว่าเจ๋งเลยนะครับนะถือว่าดีเลยครับคิดจะทำอะไรวางแผนอะไรทำการทำงานใหม่ๆจะดีมากชาวราศีธนูเมื่อดาวพฤหัสยกย้ายไปในราศีมังกรเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใช้เงินใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านช่องที่อยู่อาศัยอาจจะซื้อบ้านใหม่ทำบ้านใหม่ปรับปรุงบ้านใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่รวมแม้กระทั่งการซื้อรถใหม่นะครับหรือถ้าใครแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ซื้อรถใหม่หรอกมั้งนะก็อาจจะแก้ไขให้ปรับปรุงให้รถดีขึ้นและบ้านดีขึ้นนะครับอาจจะเสียเงินนิดหน่อยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นนิดเนี่ยนะครับอาจจะเสียเงินนิดหน่อยให้แก่คนในครอบครัวนะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายหรือเดือดร้อนอะไรสักเท่าไหร่นะครับนะครับราศีธนูเนี่ยโอเคเอาตัวรอดได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนี้เป็นต้นไปชาวราศีธนูเนี่ยเขาจะดูดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับคิดทำการอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ดีขึ้นมากมายนะครับ ส่วนดาวราหูนะครับนะทำมุมเป็นอรินะครับอะไรนะจะวิตกกังวลอะไรผมว่าจะดีซะด้วยซ้ำนะการงงการงานน่าจะดีขึ้นไม่ต้องวิตกอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสยกเที่ยวนี้ชาวราศีธนูผมว่าการเงินการงานปังแน่นอนครับนะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะครับหลายๆอย่างนะครับส่วนคู่ของชาวราศีธนูนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสนั้นย้ายแล้วนะครับก็เขาเรียกว่าจะได้คู่นะถูกอกถูกใจแหละทีเนี้ยนะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยก็จะเป็นเกษตรแล้วนะครับนะตั้งใจนะครับนะจะได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะครับหลังจากดาวพฤหัสนั้นย้ายนะครับนะรอดาวศุกร์นะครับเข้ามาร่วมนะครับนะเป็นเกษตรนะ ความรักก็จะดีขึ้นนะสำหรับชาวราศีธนู ครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับชาวราศีธนูนี่ไม่ต้องพูดเยอะมากมายผมมองว่าดาวพฤหัสท่านย้ายเนี่ยมองว่าจะเป็นสิ่งที่ดีของชาวราศีธนู นะครับ สุขภาพของชาวราศีธนูนะครับ อาจจะต้องระวังนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของอาช่องท้องมวลท้องนะครับนะรวมทั้งระบบสายตาด้วยนะครับนะครับ เนื่องจากดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในภพวินาศแก่ดวงนะครับก็อาจจะมีอาจจะปวดหัวไมกงไมเกรนสายตาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่น่าเป็นปัญหาครับ ทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ ชาวราศีธนูนี่ถือว่าดีมาก ในส่วนของทางไพ่ยิปซีเรามาดูกันดูนะครับ ชาวราศีธนูนะในเรื่องของการงานเนี่ยได้ไพ่ The Lover นะเป็นไพ่ที่ดีนะครับเขาเรียกว่าจะมีเลขาหรือมีคนมาช่วย หรือมีการทำหุ้นส่วนลงทุนอะไรใหม่ๆถือว่าโอเคมากนะครับเพราะจะมีคนช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เป็นคนสนิท คนใกล้ๆตัวนะครับ คนที่รู้จักมักจีกันดีแล้วนะครับนะมาร่วมกันมาลงทุนร่วมกันนะในเรื่องของการงานนะส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานอยู่แล้ว ก็จะมีความสุขในเรื่องของงานมากขึ้นนะครับ ในงานประจำมากขึ้น ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเฉียวราศีธนูนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูโอ้เห็นไหมครับ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับเขาบอกว่าเสี่ยงโชคทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชาวราศีธนูได้โชค ถ้าเราเป็นนักเสี่ยงโชคหรืออะไรเงี้ยก็ ซื้อสลากกินแบ่งเลยก็ซื้อกับเด็กๆอายุน้อยๆหน่อย ก็จะมีโชคนะแต่ส่วนภาพรวมของไพ่ใบนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยครับนะจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน อาจจะเป็นอาจจะหารายได้ได้เพิ่ม หรือกันจะดีขึ้นหลังจากที่ดาวพฤหัสท่านยกแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็สอดคล้องกับทางโหราศาสตร์ครับ ความรักของชาวราศีธนูเป็นไง ชาวราศีธนูคนที่มีคู่อยู่แล้วได้ไพ่ใบนี้นะครับ อาจจะมีอารมณ์ศิลปินโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูง ช่วงนี้จะต้องเอาอกเอาใจแฟน หรือแฟนอยากให้เราเอาอกเอาใจมากๆนะครับนะบางทีก็อารมณ์ปรวนแปรนะครับคู่ของเราต้องการ ความเอาอกเอาใจรักมากๆนะครับ ส่วนคนที่ ยังไม่มีคู่นะครับนะอย่างที่บอกในทางโหราศาสตร์แล้วมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูกันไปยาวๆสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมๆแล้วนะชาวราศีธนูนี่ ค่อนข้างจะบวกเยอะนะครับ หลังจากดาวพฤหัสท่านยกนี่ถือว่าดีมากๆ เป็นเกณฑ์ที่ดีซะส่วนใหญ่นะครับ โอเคนะครับนะสำหรับ ชาวราศีธนูเมื่อดาวพฤหัส ย้ายแล้วในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าดาวจะดีหรือจะร้ายยังไงนะครับขอให้ ผู้ที่ชมนะครับคลิปนี้นะครับนะมีสตินะครับ แล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในความดีนะครับนะหมั่นรักษาทานศีลและภาวนา ตลอดจนพรหมวิหารสี่ ให้มีสติครับพุทธเจ้าสอนให้เรามีสตินะครับถ้าเรามีสติทุกอย่างมันเกิดแล้วมันก็ดับลงไป ด้วยกฎของธรรมชาติไม่มีอะไรสามารถตั้งอยู่ได้นาน เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆนะครับ ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับนะไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม